สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเติมเกม undecember ตอนนี้ rate ราคาลงแล้วนะครับ สามารถเติมกับร้านพี่จอนชาวไร่ได้เลย บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จดทะเบียนบริษัทกว่า สอง ล้านบาท ปลอดภัยแน่นอน ติดต่อได้ สาม ช่องทาง เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ จากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้นะ กลับกันใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับเกม undecember นั่นเองนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คืออัปเดตนะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนั่นเองสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะพูดเป็นแบบสรุปเนาะอาจจะไม่ครบทั้งหมดนะครับ จะเน้นไปทาง skill แล้วก็ rune skill นะครับ เบื้องต้นเท่าที่ผมทราบมาก็จะมี rune skill ใหม่นะครับ ก็จะมี rune skill ใหม่นะครับเก้า skill แล้วก็ link rune นะครับ สิบเอ็ด link rune นั่นเอง อย่างที่อัปเดตเข้ามานะครับ นั่นคือ skin นะครับ ตรงนี้เลยนะ ตรงเสาวาร์ปนะครับ เป็นต้นคริสต์มาสนะ เออ สวยงามใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ นั่นคือ raid นะครับ ห้าสิบ นะ คาราวานนะครับ ก็จะมีการปรับ skill บอสใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ raid จุตินะครับ ก็จะมีระยะเวลานะครับ ลง สอง อาทิตย์ แล้วก็พัก หนึ่ง อาทิตย์นั่นเอง ในส่วนของ dungeon โหวตลิฟนะครับ ก็เริ่ม season ใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ เช็คชื่อคริสต์มาสนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะ แล้วก็จะมี Rune Hunter Pass นะครับ เริ่ม season สี่นะครับ ในส่วนต่อไปก็อาจจะไม่มีภาพประกอบเหมือนกันนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ เพิ่ม monster นะครับซันต้าบูรุนะครับ อยู่ใน map นะ เป็นซันต้าตัวแดงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราฆ่าได้ มันก็จะ drop เป็นกล่องมานะครับ คล้ายๆกล่องฮาโลวีนนั่นแหละ ของข้างในนะครับ ผมก็ไม่มีภาพประกอบนะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองเล่นดูเลยนะครับ กิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มวันที่ สิบสี่ ธันวานะครับ ถึง สี่ มกรานะครับ ในส่วนของแฟชั่นนะครับ ก็จะมีแจ็คเก็ตซันต้านะครับ แล้วก็จะมีหมวกซันต้า อ่า ก็จะมีดวงดาวแห่งคริสต์มาสครับ นี่เป็นดาวแบบนี้นะ ในส่วนของประตูวาร์ปที่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นคือร่องรอยของคนนอกศาสนานั่นเองนะครับ เป็นแบบ dark ๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง skill ใหม่นะครับเก้า skill นะ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะ แค่บอกว่า skill ไหนอันใหม่บ้างนะครับสำหรับสายสีแดงนะครับ ก็จะมี skill เพิ่มมาใหม่นะครับสาม skill skill แรกนะครับ นั่นคือเขตฉับพลันนะครับ ระดับทั่วไปนะ skill นี้สามารถซื้อได้ที่ร้านค้านะครับ หรือว่า drop ก็ได้นะอ่าสำหรับ skill นี้นะครับ ก็จะเป็นสายฟ้านะครับอ่าเป็นดาบเนาะ ปักลงมาที่พื้นนะครับ skill ต่อไปนะครับ นั่นคือฟาดฟันลมบ้าหมูนะครับ ในระดับ magic นะ skill นี้นะครับต้องผสมเท่านั้นนะครับ หรือว่าเปิดจากกล่องกิลนะครับ อ๋อ เป็นฟันและเป็นพายุออกไปนะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะ skill ต่อไปครับ มรสุมเปลวเพลิงนะครับ ระดับ rare นะ skill นี้นะครับ ได้จากการผสมนะครับ หรือว่าเปิดกล่องกิลเท่านั้นนะครับ อ๋อ skill นี้เป็นการตีหมุนนะครับ หมุนแล้วเป็นธาตุไฟหรือปะน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ คุณสมบัติธาตุไฟ อ่า ค่อนข้างเท่นะ ค่อนข้างเท่อยู่ ต่อไปนะครับ มาดู skill สายสีเขียวกันบ้างนะครับ ก็จะมีเพิ่มมา สาม skill นะครับ skill แรกนะครับ ลูกธนูระเบิดนะครับ ในระดับทั่วไป มีขายร้านค้าหรือว่า drop จาก monster นะครับ อ่า skill นี้นะครับ ยิง monster นะครับ แล้วก็เป็นชนวนระเบิดนะ แล้วก็ระเบิด อ๋อประมาณนี้นะครับ skill ต่อไปนะครับโต้กลับนะครับระดับทั่วไป skill นี้ครับก็จะมีขายในร้านค้านะครับหรือว่า drop จาก monster นะโอเคครับลักษณะของ skill นี้นะครับก็คือเคาน์เตอร์นั่นแหละเห็นไหม พอ monster โจมตีมานะครับก็ได้รับความเสียหายเองนะครับประมาณนั้น skill ถัดไปครับศรเพลิงนะครับระดับทั่วไปมีขายในร้านค้านะครับแล้วก็ drop จาก monster ได้นะครับโอ้ skill นี้น่าเล่นคุณผู้ชมเพราะว่า มันทะลุตัวหลังนะเอออันนี้อันนี้น่าเล่นอันนี้สวยเลยครับผมว่าน่าเล่นมากเลยเป็นธาตุไฟด้วยนะ ต่อไป rune skill นะครับสายสีน้ำเงินนะก็จะมีเพิ่มมาสาม skill เช่นเดียวกันนะครับ skill แรกนะครับการเคลื่อนไหวที่ว่องไวนะครับระดับทั่วไป skill นี้ผมเช็คแล้วนะครับไม่มีขายในร้านค้านะต้อง drop จาก monster นะครับผสมเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะได้ด้วยนะครับแต่ว่าในร้านค้าไม่มีขายนะโอ้สำหรับ skill นี้นะครับน่าจะเป็น skill buff นะอันนี้คุณผู้ชมอ่านรายละเอียดเอาแล้วกันนะครับ skill ถัดไปครับลี้ลับนะ skill นี้ก็ไม่มีขายในร้านค้าเช่นเดียวกันนะครับต้อง drop จาก monster แล้วก็จากผสมนะครับ skill นี้ก็น่าจะเป็น buff เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คุณผู้ชมอ่านรายละเอียดเอาแล้วกันนะครับ skill ถัดไปครับแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับระดับ magic นะ skill นี้ต้องผสมเท่านั้นครับหรือว่าเปิดจากกล่องกิลนะครับอ๋อ ก็ยิงชาร์จเป็นลำแสงเลยนะครับ แสดงว่า skill นี้นะครับเป็นสายจดจ่อนั่นเองนะ สำหรับ link rune skill สีแดงนะครับก็จะมีเพิ่มมาสี่ link rune นะครับ link rune ได้นะครับก็คือพละกำลังที่ล้นเหลือนะครับระดับ magic นะอ่ะผมจะอ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกัน link rune นี้นะครับเพิ่มเอฟเฟกต์แข็งแกร่งบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill อัปเกรดการป้องกันจะได้รับเอฟเฟกต์แข็งแกร่งเป็นเวลาสิบวินาที อันนี้ก็จะเพิ่มค่าป้องกันนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นหน่วยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ link rune นี้นะครับได้จากการผสมแล้วก็เปิดกล่องกิลเท่านั้นนะครับ link rune ถัดไปครับอัปเกรดขอบเขตสัญลักษณ์นะครับระดับ magic link rune ตัวนี้นะครับได้ขอบเขตออร่าบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้จากการผสมนะครับแล้วก็เปิดกล่องกิลเท่านั้นนะ link rune ต่อไปนะครับโจมตีรุนแรงจดจ่อนะครับในระดับ rare link rune ตัวนี้นะครับได้อะไรอ่ะหมุนเวียนเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ทุกๆการโจมตีจู่โจมหนึ่งครั้งความเสียหายวงกว้างบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จู่โจมสองครั้งความเสียหายวงกว้างบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จู่โจมสามครั้งขยายความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะเป็น link rune สำหรับสายจดจ่อหรือเปล่าเพราะมันเขียนว่าโจมตีรุนแรงจดจ่อผมคงคิดว่า skill วายุลมบ้าหมูเนี่ยน่าจะต้องใช้อันนี้นะคิดว่างั้นนะครับ link rune ถัดไปครับการรวมพลนะครับระดับ rare สำหรับ link rune ตัวนี้นะครับได้ความเสียหายร่างห้องลึกนะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อร่างห้องลึกที่อัญเชิญหนึ่งตัวลดความเสียหายที่สมุนได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อร่างห้องลึกที่อัญเชิญหนึ่งตัวอ๋อเป็น link rune สำหรับสาย summon นะครับอันนี้ต่อไปมาดู link rune สายสีน้ำเงินกันบ้างนะครับก็จะมีเพิ่มมาห้า link rune นะครับ link rune แรกนะครับเปิดใช้ buff เมื่อใช้การเคลื่อนย้ายนะครับในระดับ magic นะครับ link rune นี้ต้องผสมเท่านั้นหรือว่าเปิดจากกล่องกิลนะครับสำหรับ link rune นี้นะครับจะได้ลดเอฟเฟกต์ของ skill ที่ทำงาน ยี่สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วฟื้นฟู cooldown skill ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนระดับ magic ก็เหมือนกันนะฮะ link rune ต่อไปนะครับ ปัญญาชนระดับ magic นะครับสำหรับ link rune ตัวนี้นะครับ ก็ได้จากการผสมแล้วก็เปิดจากกล่องกิลเท่านั้นนะครับ link rune ตัวนี้นะครับ บวกเอฟเฟกต์ความรู้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill อัปเกรดโจมตี จะได้รับเอฟเฟกต์ความรู้เป็นเวลา สิบวินาทีนะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายคาถาบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการไล่บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง link rune ต่อไปที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นคือผู้ปกครองธาตุนะครับสำหรับ link rune นี้ครับจะได้เจาะเกราะธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเสียหายธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ link rune ถัดไปครับคาถาทำงานเมื่อโดนเป้านะครับในระดับ rare นะครับ link rune นี้ได้จากการผสมแล้วก็เปิดจากกล่องกิลเท่านั้นนะครับ link rune นี้นะครับต้องเชื่อมกับสายจู่โจมคู่คาถานะครับส่วนรายละเอียดผมไม่อ่านให้ฟังแล้วกันเนาะค่อนข้างยาวนะครับ link rune ถัดไปที่เพิ่มเข้ามาครับโทเทมทำงานเมื่อใช้ skill อัปเกรดนะครับในระดับ rare สำหรับ link rune นี้นะครับโทเทมที่ทำงานจะได้รับความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนอัญเชิญโทเทมสูงสุดบวกหนึ่งเอฟเฟกต์โทเทมที่ทำงานบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อสายโทเทมเลยนะครับสำหรับ link rune นี้นะทำให้สายโทเทมนั้นเก่งขึ้นแน่นอนนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างครับว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะ สำหรับร้านค้านะครับที่ผมเห็นเพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นแพ็กเกจคริสต์มาสนะ เราก็คริสต์มาส Step Up มีอีกไหม อันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะครับอ่ะผมดูเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับอัปเดต patch ใหม่นะประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับยังสนุกกันอยู่หรือเปล่าครับผู้ชมสำหรับเกม Undecember นะส่วนใหญ่ เอฟ ซี ก็ยังคงเล่นกันอยู่นะครับเนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยเวลเท่าเดิมนะครับไม่มีเวลาเล่นจริงๆนะอย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ทำหลายเกมนะครับทำให้เวลาในการเล่น undecember เนี่ยมันน้อยลงหรือว่าไม่มีเวลาเลยก็ว่าได้ครับแต่ว่าในส่วนคอนเทนต์เนี้ยผมก็ยังอัปเดตเรื่อยนะอาจจะมี build skill ใหม่มาจาก เอฟ ซี อะไรเงี้ยยังคงทำให้เรื่อยๆส่วนใครที่แบบว่าเล่น skill ใหม่หรือว่าอยากจะนำเสนออะไรใหม่ๆนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่เดิมเลยครับ Facebook ผมนะครับทักมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับหากมีอัปเดตก็รอติดตามได้เสมอครับสำหรับเกม undecember นะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมที่ลาไปก่อนนะครับจุ๊บจ้า